สวัสดีเพื่อนๆค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตรีมูรติ888นะคะ วันนี้เรากลับมาพบเช่นเคยนะคะ ดวงรายวัน อาจจะตรงกับเพื่อนบางคนเฉพาะนะคะ เพราะว่าฝ้ายไม่ได้เป็นการแบบดูนะแบบเจาะจงนะคะ อาจจะเป็นของคนใดคนหนึ่ง ถ้าอันไหนไม่ตรงกับเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆสามารถกดเลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะเรามาดูกันเนาะว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ดวงเพื่อนๆของวันนี้นะคะ ดวงของเพื่อนๆวันนี้นะคะโอ้ยกลับมาเพื่อนๆได้ใบที่ 52 นะคะ การทำงานของเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ให้ระมัดระวังเรื่องการปะทะนะคะ กับเพื่อนร่วมงาน แล้วก็ลูกค้านะคะ ให้ระวังให้เราใจเย็นๆนะคะ เพราะว่า เรายังต้องทำงานร่วมกันเนาะ ถ้าสมมุติเพื่อนๆเป็นแรงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำงานด้วยกันลำบากนะคะ ให้เพื่อนๆ อากาศมันก็ร้อนอยู่แล้ว ใจเราก็อย่าร้อนเนาะ ให้เราร่มๆเย็นๆ ดื่มน้ำเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ใจเราสงบเย็นลงเนาะ แล้วก็มันจะส่งผลถึงการทะเลาะ กับคนรักคนในครอบครัวด้วยนะคะ อันเนี้ยก็ให้เพื่อนๆระมัดระวังบางทีเรางานมีปัญหาอะไรอยู่แล้วเนาะ แล้วเรามาเป็นหงุดหงิดกับคนในบ้านมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีนะคะ จะทำให้ความรักของเพื่อนๆเนี่ยมีปัญหาอีกเนาะ แล้วก็ให้เพื่อนๆระวังเรื่องบิลค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ การที่ เราใช้เงินอนาคตขึ้นไปเนี่ย บางทีอะเราใช้เงินอนาคตไปแบบไม่ได้ทันตั้งเนื้อตั้งตัวเนาะ แล้วก็บิลที่มันกลับมาเนี่ย ที่เราจะจ่ายสิ้นเดือนเนี่ย มันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ย มีความรู้สึกกดดันในการหาเงินในการค่าใช้จ่าย ในเดือนถัดๆไปนะคะ เพราะว่ามันจะล้มกันไปหมดเลยเนาะให้เพื่อนๆเนี่ยค่อยๆใช้จ่ายอย่างระมัดระวังนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เพื่อนๆอาจจะมีความรู้สึกความคิดมากความสับสนอะไรต่างๆ ให้เพื่อนๆเนี่ย ปล่อยวางเนาะ ค่อยๆปล่อยวางมันไปถึงแม้ว่ามันจะยากแต่เพื่อนๆสามารถที่จะทำได้ เพราะว่าการปล่อยวางอะไรที่เราว่าช่างมันไป ช่างมัน เดี๋ยวมันก็แก้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เพื่อนๆปล่อยมันไปก่อนเนาะ เพราะว่า หนทางอะที่มันมืดมิดยังไงมันก็มีทางที่จะพบแสงสว่างอยู่ดีนะคะ ช่วงนี้ให้เพื่อนๆเนี่ยลองขอพรกับพระนารายณ์นะคะ เพราะว่า ท่านเนี่ยจะช่วยทำให้เรามีสตินะคะ ต้องเวลาที่เราต้องแข่งแย่งชิงอะไรกับคนอื่นเนี่ยให้ เราจะได้มีสติแล้วก็ผ่านอุปสรรคอะค่ะ ไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะวันนี้ฝ้ายก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะคะ ดังนั้นใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะบ้านฟ้ากับบ้านเขียวของฝ้ายนะ Trimurti888 ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ